สวัสดีครับ ผมแอดมิน VIP Crypto Trade นะครับ คลิปนี้นะครับแอดจะมาแนะนำบอทเทรดฟรีนะครับบนกระดานเทรดอีกตัวหนึ่งนะครับที่แอดไป research มานะครับ นั่นก็คือ Huobi Pro นะครับหรือ Huobi Global นะครับ จัดอันดับโดย CoinMarketCap นะครับเขาจะอยู่อันดับที่ 6 นะครับตรงนี้นะครับ volume ดีคะแนนนะครับดี นะเป็นอีกที่หนึ่งที่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยฮะ ใช้งานอยู่ที่นี่แล้วนะครับ สามารถมา run บอทที่นี่ได้นะครับ เพราะว่าที่นี่มีบอทให้ใช้ฟรีเหมือนกันนะครับ โอเค ก็ นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัครนะครับ สามารถสมัครผ่านลิงก์แนะนำของแอดได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ โหลดแอปติดตั้งมานะครับ จะได้ตัวหน้าแอปพลิเคชันแบบนี้นะครับ เรากดเข้าไป นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของหน้าแรกของแอปนะครับ จะแตกต่างจากเพื่อนๆ คือปกติรายละเอียดของเราเนี่ยจะอยู่ซ้ายบนนะครับ แต่ ของ Huobi นะครับจะอยู่ข้างล่างทั้งหมดเลย โดยจะอยู่ขวาล่างนะครับ ที่เป็นรูปคนมีนะฮะกดไป นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ สมัครเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้มายืนยันตัวตนตรงนี้นะครับ ก็จะมีสีแดงอยู่ตรงนี้นะฮะเราก็ถ่ายหน้าบัตรสแกนหน้าเรานะครับ ไม่ถึง 5 นาทีก็สำเร็จแล้วนะครับ แล้วก็สามารถมาปรับโหมด ธีมได้นะครับ ขาวกับดำนะครับ ตรงนี้นะฮะ ก็แอดก็เปลี่ยนเป็นธีมมืดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ นะฮะในส่วนของ ตั้งค่านะครับอยู่มุมขวาบนนะครับ ตรงนี้นะฮะเราสามารถมาตั้งค่า security นะครับ ก็ เปิดล็อกเบอร์ล็อกอีเมล 2FA มีหมดนะครับ pattern lock แล้วก็ fingerprint สามารถเปิดสแกนนิ้วได้นะครับ ในส่วนของภาษานะครับที่นี่จะยังไม่มีนะครับ ภาษาไทย นะครับ แต่มี P2P นะครับ สามารถซื้อที่นี่ได้นะครับ มีคนไทย มีสกุลไทยบาทนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆจะเติมเงินเข้ามานะครับ deposit and buy นะครับ เรากดเข้าไป นะครับ นี่ฮะ ในหมวดของ P2P นะครับ จะมี buy sell นะครับ แล้วก็มี rate ราคานะฮะ ก็ถือว่า โอเคนะครับ สามารถซื้อขายไทยบาทที่ได้ก็จะสะดวกในการ แลกเปลี่ยนเงินเรานะครับ ไม่ต้องแบบไปซื้อเหรียญแล้วโอน มากระดานนอกนะครับ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะฮะ ทีนี้นะครับในส่วนของบอทนะครับ จะอยู่ตรงนี้ฮะ หน้าแรกจะเห็น grid bot นะครับ ซึ่งที่นี่มี grid future ด้วยจะอยู่ข้างในนะครับ ต้องเข้าไปที่ more ตรงนี้นะฮะ กดเข้าไปมันจะคือ นี่ฮะ derivative grid bot อันนี้คือในส่วนของ future ส่วน grid bot ปกติก็คือเป็น spot นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูเป็นตัว grid bot spot ปกติก่อนนะครับ เรากดเข้ามานะครับ จะเหมือนกับที่อื่นๆครับ ก็คือ นะฮะนี่คือหน้าตานะครับ จะมี AI Auto Set นะครับ แล้วก็ Manual นะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านบนนะครับ ตรงนี้จะเป็นเลือกคู่เหรียญนะครับ เราสามารถกดแล้วก็เป็นแถบออกมาข้างๆอย่างนี้นะฮะ เราสามารถพิมพ์ค้นหาได้หรือว่าดูคู่ที่เราสนใจนะครับ แอดจะยกตัวอย่างเป็นสมมติ dot นะครับ USDT นะครับ แบบ AI Auto Set ก็คือ APY เหมือนเดิมครับ คำนวณ คำนวณเป็น 7 วันนะฮะย้อนหลังนะครับต่อปี นะฮะ แล้วก็ นี่คือที่ระบบ AI เซตให้นะครับ คือระยะนะฮะโซนบน 20 โซนล่าง 15 จุด นะฮะใช้ไม้จำนวน 38 ไม้นะครับ Profit per grid นะฮะ 0.38%นะครับนี่คือทุนขั้นต่ำเราสามารถใส่ทุนพร้อมแล้วก็ continue เริ่มรันได้เลยนะครับ รายละเอียดการรันก็จะอยู่ข้างล่าง นะครับ หลังจากรันเสร็จแล้วทีนี้ มาในส่วนของ manual นะครับ ตรงนี้นะครับเรากดมานะฮะ เลือกเหรียญแล้วเราสามารถตั้ง low high นะครับโซนบนโซนล่างได้ แล้วก็จำนวนไม้ grid ที่นี่นะครับ ได้สูงสุดถึง 99 ไม้นะครับ แล้วก็ เลือกได้เหมือนกันนะครับ ว่าจะนับทุนเป็น USDT หรือทั้ง USDT และเหรียญที่เราเลือกนะครับ มีให้เลือก 2 ส่วนเลยนะครับ โทเค็นกับไอ้นี้ ในส่วนของ Advanced นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง นะครับ จะไม่มี Trigger นะครับสำหรับที่นี่จะเป็น Take Profit Stop Loss แล้วก็ โหมดในการเปิด grid นะครับ เป็นกระจายเส้นกับสม่ำเสมอนะฮะ เส้นหางขึ้นเรื่อยๆกับ แบบสม่ำเสมอ นะครับ พอเราเซตค่าต่างๆ เสร็จเราสามารถกด continue พร้อมเปิดได้เลยนะครับ ส่วนข้างบนนะครับ จะเป็น 3 ส่วนตรงนี้ จะสามารถดูกราฟได้นะครับ แต่ว่าต้องแท็บไปดู นะครับ ว่าเอ้ยเราจะวางโซนตรงไหนยังไงซูมออกดู time frame one day นะฮะภาพห่างๆในการวางโซนให้ง่ายขึ้นนะครับ เลือกได้แล้วเราก็กดกลับมานะครับ เพื่อมาตั้งค่า จะไม่สามารถเปิดกราฟและก็ตั้งไปได้ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ถ้วยรางวัลนะครับ จะมีอันดับ ranking คนรันบอทด้วยนะครับ ให้เราสามารถ มาดู research ได้นะครับ แล้วก็เลือก Copy ได้ เช่น ดูคนที่1เนี่ย เปิดคู่ Look USDT นะครับ Return Rate นะฮะ เราลองกดดูรายละเอียดเขาตั้งค่าโซนยังไงนะครับ ใช้ไม้เท่าไหร่ระยะยังไง กด follow ได้นะครับ ก็จะติดตามตั้งแบบเขาเลยนะครับ หรือดูจาก Profit Rate Profit Ranking ทุนนะฮะ เปิดมากี่วันนี่ฮะ282 day นะครับโหถือว่ารันมานานนะฮะ นะครับ นี่ก็เป็นในส่วนของ Spot Grid นะครับ ก็กลับมานะครับ ถ้าอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนี่ฮะ จะมี tutorial คร่าวๆให้นะครับ กดมาตรงนี้ฮะ เนี่ยครับ เป็น step ให้นะสาม step ง่ายๆ ตั้งค่านะครับ continue นะครับ grid ก็จะวางตำแหน่งเริ่มนะครับ ขึ้นก็ขายแล้ว ตั้ง buy ไล่ตาม หรือลงก็ซื้อกลับแล้วตั้งขายนะครับ เกิดการทำซ้ำเกิดกำไร นะครับสำหรับ grid bot นะครับ เนี่ยฮะมี close bot เก็บ ในส่วนของข้างล่างสีฟ้านี่ก็กดได้นะครับ tutorial นี่แอดว่าน่าจะเป็นแบบละเอียดใช่ฮะเขาพามาที่ support เลยนะฮะแล้วก็พาไปดูนะครับ การอธิบายของที่นี่นะครับว่า แต่ละฟังก์ชันนะฮะคือยังไงมีการยกตัวอย่างนะครับ มีภาพประกอบไหม เป็นแบบโหมดเว็บนะครับ นี่ก็เป็นรายละเอียดเพิ่มเติมเผื่อเพื่อนๆจะมา research นะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Spot Grid นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูเป็น Future Grid นะครับ จะไม่มีฟังก์ชันข้างหน้าก็ต้องเข้าแยกเข้าไป นะครับ ตัวสีเขียวนี่เลยนะฮะข้างๆกัน Derivative Grid Bot เขาจะพามาอีกหน้าตาหนึ่งเลยนะเขาจะแยก ออกมาจะไม่รวมกับตัว Spot นะครับ ในนี้ก็จะเป็นส่วน Future Grid นะครับ เราเลือกคู่ที่เราจะรันนะครับ ก็จะมีคู่จำกัดหลักๆนะฮะแอดยกตัวอย่างเป็น ADA แล้วกันนะครับ ก็สามารถปรับโหมดได้ครับ Cross นับรวมทุน Isolate นับแยกแต่ละบอทนะครับ แยกกระเป๋าไปเลย นะครับ Leverage โอ้โห ได้สูงสุดเหมือนกันนะครับ ถึง 75 เลยฮะสูงสุดแล้วก็มีคำเตือนนะฮะว่ามีความเสี่ยงให้ยอมรับ ยอมรับได้ก็ลุยนะครับ ในส่วนตรงนี้เราสามารถกดดูกราฟได้นะครับ เป็นกราฟให้ดูในตัวเลยนะ ถือว่าดี นะครับ ก็สามารถดูไปแล้วก็เซตค่าด้านล่างได้เลยนะมีตั้งชื่อนะครับ lower price high โซนบนโซนล่างนะครับ แล้วก็เป็นโหมด การวางเส้นครับ ก็จะมี เหมือนเดิมนะครับ arithmetic แล้วก็ geo นะครับไอ้นี่มันขวางเลยแอดขออนุญาต ใส่ก่อนนะฮะ 0.82 แล้วกัน โอเคครับ ก็ arithmetic geometric นะครับ สำหรับ future grid นะครับ จะวางได้แค่ 50 นะฮะ สูงสุดนะครับ จะต่างกับตัว spot นะครับ ก็จะมีให้ทุนขั้นต่ำ นะครับ equipment จำนวนคือก็จะเป็นเกี่ยวกับของในส่วน future นะครับ trigger ตั้งได้นะครับ มี effect day นะครับ ปิด cancel only cancel and close or ปิด position ไปเลยอะไร preview นะฮะ ก่อนเริ่มได้นะครับ ดูการตั้งค่าแล้วก็กด create เพื่อสร้างนะครับ ก็ในส่วน future ก็จะมีความเสี่ยงนะครับ ซึ่งแอดก็มองว่าตลาดคริปโตเป็นตลาดที่ผันผวนนะครับ ค่อนข้างเสี่ยงมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย การจะใช้ บอท future โดยเฉพาะที่เป็น grid ที่ต้อง มีการแบบ อมดิวดรอนะครับ รับการขาดทุนตรงนี้เนี่ย นะครับ ต้องวางแผนนะฮะ วางเงินวางทุนให้ดีนะครับ คำนวณโซน position size อะไรต่างๆ ให้ดี ไม่งั้นก็ อาจจะโดนล้างพอร์ตได้นะครับ มีความเสี่ยงที่จะสูญเสียได้สำหรับ future นะครับ ก็ ถ้าแอดแนะนำก็คงเป็น Spot Grid จะดีที่สุดนะครับ เราสามารถ เอาอยู่ได้ฮะ อย่างน้อยถ้าดอยก็ดอยด้วยระบบนะครับ แล้วก็รอกู้พอร์ตฟื้นคืนนะครับทำรอบก็จะแก้ไขได้นะครับ ดีกว่าสูญเสียไปแล้วก็ จะไม่มีทุนในการที่จะกลับมาได้นะครับ ตรงนี้นะฮะสำหรับที่ Huobi นะครับยังมีอยู่แค่ 2 บอทนะ อนาคตก็ไม่รู้ว่าจะมีบอทใหม่เพิ่มมาไหมมีฟังก์ชันอะไรต่างๆนะครับ ที่นี่ก็มีคล้ายๆกับที่อื่นนะครับ มี Earn นะครับ Stake loan ฝากกินดอกได้นะครับ ปล่อยกู้นะฮะ มี NFT มีอะไรนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งกระดานที่น่าสนใจนะครับที่ volume ดีนะครับ คนก็ให้ความสนใจสำหรับ Huobi นะครับ ก็แอดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆหลังจากนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้แอดขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ